มาไปส่งความสุขให้เด็กๆกันนี่
เนี่ยทานบารมีที่แท้จริงเนี่ยของเล่นพวกนี้เจ้าของเดิมที่เอามาถวายเนี่ยเขาไม่ได้พูดหรอกว่าจะเอาไปไหนนะแต่เราได้บอกว่าเราจะเอาไปบริจาคจะไปทำเป็นสาธารณประโยชน์
ของเล่นจำนวนมากมายจะถูกขนออกมาไปมอบสิ่งดีๆมอบความสุขให้กับเด็กๆ
อยู่ปัจจุบันเนี่ย120 กว่าคนครับเด็กภูเขาเด็กด้อยโอกาสการศึกษาอยู่บ้านเขาก็ไม่ได้เรียนอยู่กับเราได้เรียนหนังสือสร้างคนกันสร้างบ้านง่ายกว่าสร้างคนยากกว่านะ
เดี๋ยววันนี้สถานีความเชื่อจะลงพื้นที่ไปกับอาจารย์ฤาษีเนนโดยมูลนิธิพลังพุทธคุณนะครับไปมอบสิ่งดีๆมอบความสุขให้กับเด็กๆส่งต่อไปได้บุญ2ต่อเข้าไปดูด้านในของเล่นจำนวนมากมายเป็นรถแบตเตอรี่เล็กๆเยอะแยะจริงๆจักรยานรถไฟฟ้าแบบนี้เยอะจริงๆเยอะมากของเล่นเหล่านี้ที่นำมาแก้บนน้องกุมารทองหลากหลายมากมายแบบนี้เอ้ามาแล้วฮะรถคอก4ล้อเข้ามารับของเล่นจำนวนมากมายจะถูกขนออกมา
มาไปส่งความสุขให้เด็กๆกันนี่มาแล้ว
เอาขนไปจำนวนหนึ่งแล้วนะครับแต่ให้ดูภาพมันดูเหมือนแทบไม่พร่องไปเลยนะเพราะว่ามีจำนวนมากจริงๆนะครับอ้าวและนี่ก็คือรถของเล่นคันที่2เรียบร้อยนะบรรจุของเล่นนี่แทบจะนับจำนวนไม่ได้จริงๆเอาคันที่2เรียบร้อยแล้วนอกจากของเล่นจำนวน2คันรถแล้วนะครับยังเหลืออีก1คันรถก็จะเป็นน้ำแดงแล้วก็ข้าวสารด้วยนะครับก็เรียกว่านำไปครบถ้วนเลยเดี๋ยวช่วยเขาขนสักหน่อยนะครับได้บุญร่วมกันนะจ๊ะ
ก็ดูในโทรศัพท์ก็ว่าให้ขอได้อันนี้ก็อธิษฐานขอประสบผลสำเร็จได้เอาน้ำแดง30แพ็ค
โซเชียล โอ้โห
แล้วก็ข้าวสารอีก5กระสอบถ้าขอแล้วมันได้ผลสำเร็จครับตอนนี้เราก็เกิดความศรัทธาพอถึงเวลาก็คิดถึงท่านก็ดีใจครับดีใจน้องเขาให้โชคให้บุญบารมีของคนทั่วๆไปและคนทั่วๆไปก็ได้มาบริจาคเป็นร่วมบุญเป็นกุศลขึ้นไปอีกทีจะได้บุญไปอีกต่อสายมูถ้ามีความศรัทธาในเจ้าสัวกุมารก็มาได้ครับที่อยุธยาผมมาเกือบ10เที่ยวก็ได้โชคทุกเที่ยวนะ
ขบวนออกมาแล้วนะครับจากอาสมฤาษีเนรท่าพุทธคุณเราจะไปที่วัดบ้านอ้อนะครับอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เองนะฮะเพื่อที่จะนำของเล่นจำนวน2คันรถนะครับพร้อมกับน้ำแดงข้าวสารไปให้กับน้องๆนะครับ120 ชีวิตที่อยู่ในความดูแลของเจ้าวาดวัดบ้านอ้อจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันครับ
ได้มีโอกาสมาวัดบ้านอ้อนะก็ได้นำของเล่นข้าวสารฟักทองน้ำแดงแล้วก็พร้อมปัจจัยถวายหลวงพ่อเจ้าว่าท่านเลี้ยงดูอุปการะอุปถัมภ์เด็กๆเป็นปัจจัยที่พ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้ร่วมทำบุญกันเข้ามานั่นแหละเราก็มีโอกาสได้บริจาคออกตามจุดประสงค์ที่ทุกท่านทำมาโมทนาสาธุนะกับญาติโยมสาธุชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านคณะศิษยาสนุศิษย์ผู้มีจิตเคารพรักศรัทธาก็นี่แหละอาสมฤาษีเนรทำให้ท่านเห็นนะว่าเราทำจริงเรามาทำตามสิ่งที่เราปรารถนาไว้ของเล่นพวกนี้เจ้าของเดิมที่เอามาถวายเนี่ยเขาไม่ได้พูดหรอกว่าจะเอาไปไหนนะแต่เราได้บอกว่าเราจะเอาไปบริจาคจะไปทำเป็นสาธารณประโยชน์ทางวัดบ้านอ้อเนี่ยท่านอาจารย์เนี่ยท่านทำเป็นสาธารณประโยชน์จริงๆจากใจบริสุทธิ์ของท่านเลยนะท่านไม่ได้ใช้งบหลวงไม่ได้ใช้งบวัดนะท่านใช้งบส่วนตัวในการดูแลและอุปถัมภ์ผมมองเห็นแล้วว่าท่านทำด้วยใจที่บริสุทธิ์นะผมก็เต็มใจที่จะสนับสนุนท่าน
อยู่ปัจจุบันเนี่ย120 กว่าคนครับเด็กภูเขา เด็กด้อยโอกาสการศึกษาอนุบาลถึงป.6 อยู่บ้านเขาก็ไม่ได้เรียนอยู่กับเราได้เรียนหนังสือครับจ่ายตังค์ทุกวันไม่มีก็ซื้อ
หมดเลย อันนี้ก็ต้องดูแลอาหารเช้ากลางวันและก็เย็น
เช้ากลางวันเย็นผมไม่ได้ใช้งบวัดไม่ได้ใช้งบราชการใช้งบใช้ส่วนบวชฉันไง26 ปีแล้วก็คนติดลบเป็นบวกอะจบปริญญาตรีบ้างวิศวะบ้างเป็นครูบ้างเป็นอะไรมาแล้วแต่ชอบไม่ว่ากันเราไม่มีเงื่อนไขอะไรไม่ขอไม่รบกวนแล้วแต่เมตตาสร้างคนกันสร้างบ้านง่ายกว่าสร้างคนยากกว่านะ
นะ
ปลื้มปิตินะด้วยความตั้งใจของหลวงพ่อที่ท่านได้มีความเมตตาต่อเด็กๆนะมีความรักที่บริสุทธิ์เราก็มาส่งเสริมให้มันเกิดออกดอกออกผลหากแม้ใครมีโอกาสนะที่จะมาวัดบ้านอ้อนะมาติดต่อท่านเจ้าอาวาสได้เลยจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าบริจาคเป็นปัจจัยเนี่ยเป็นเงินเนี่ยดีกว่าค่าใช้จ่ายไม่มีใครรู้เท่ากับเจ้าอาวาสหรอกก็โมทนาบุญด้วยนะถ้าใครมีโอกาสที่จะมาทำได้ใจท่านเป็นสาธารณะนะเนี่ยทานบารมีที่แท้จริงเนี่ยก็อย่างที่บอกไงว่าต้นเหตุและปลายเหตุต้องเข้ากันต้นเหตุที่ท่านเอามาเนี่ยเอามาด้วยใจบริสุทธิ์ปลายเหตุก็คือเอาออกไปด้วยเป็นผลที่บริสุทธิ์ก็เอามาบริจาคเอามาให้น้องๆหนูๆได้ใช้ดีกว่าเป็นสาธารณประโยชน์ดีที่สุดอย่างที่หลวงพ่อบอกไงว่าสร้างวัดสร้างวายังสร้างง่ายนะแต่สร้างคนนี่สร้างยากนะก็โมทนาสาธุกับทุกท่านแล้วกันนะ